สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูผักโขมอบชีสนะครับผม วัตถุดิบและส่วนผสมก็จะมีเป็นประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็นำผักโขมที่ผมซื้อมาเป็นแบบแช่แข็งนะ เอาไปละลายน้ำให้ดีก่อน จากนั้นก็บีบให้หมาดๆ แล้วก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กได้เลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยเบคอนนะครับผม นำเบคอนเนี่ยมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเช่นกันนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยมอสซาเรลล่าชีสนะครับผมก็นำมาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆเช่นกันนะครับ จากนั้นก็เปิดเตาตั้งกระทะใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะครับ รอน้ำมันร้อนได้ที่ก็ใส่หอมใหญ่แล้วก็เบคอนของเราลงไปผัด ให้หอมใหญ่มีความสุกเหลืองใสสวยนะครับ แล้วก็เบคอนสุกในระดับหนึ่ง จากนั้นก็นำผักโขมของเราลงไปผัดให้สุกเลยนะครับผม เราก็จะผัดไปเรื่อยๆ ถ้าหอมใหญ่เริ่มใสก็ถือว่าโอเคแล้วครับ จากนั้นก็ใช้กระทะใบเดิมนะครับ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปตามด้วยเนยสดรสจืดนะครับผม เมื่อเนยของเราเนี่ยละลายได้ที่แล้วเนี่ยเราก็ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือว่าแป้งทำขนมเค้กลงไปนะครับ ตามด้วยนมสดจืดนะครับผม คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดีนะครับ จากนั้นก็จะตามด้วยวิปปิ้งครีมนะครับผม ก็เทวิปปิ้งครีมลงไป จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเนี่ยละลายนะครับ ก็ค่อยๆชิมไปด้วยนะครับ ให้ได้รสชาติตามที่ต้องการก็ใส่ตัวเชดด้าชีสนะครับ หรือว่าชีสแผ่นลงไปนะครับ คนให้ส่วนผสมละลายเข้าเข้ากันนะครับ จากนั้นก็ชิมไปด้วยแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือชมพูนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยดำนะครับ คนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดีนะครับ พยายามชิมเรื่อยๆนะครับผม เราก็จะปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ใส่น้ำตาล น้ำตาลทรายนะครับ พริกไทยดำ แล้วก็เกลือชมพู ปรุงไปเรื่อยๆจนได้รสชาติตามที่เราต้องการเลยนะครับผม เมื่อได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วเนี่ย เราก็ใส่ผักโขมที่เราผัดไว้นะครับ ลงไปผัดกับน้ำซอสนะครับ ให้มีความง่วนเนี่ย ในระดับหนึ่งนะครับผม ของผมก็จะผัดประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับผม จากนั้นก็ตักพักไว้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาใส่ตัวถ้วยขนมคัพเค้กนะครับผม เราก็จะใส่ไปให้เกือบเต็มเต็มเต็มฝานะครับ เพราะว่าเราจะเหลือที่ไว้ใส่ตัวมอสซาเรลล่าชีสด้วยนะครับผม เราก็จะใส่ไปเรื่อยๆจนครบนะครับ จากนั้นเราก็จะโรยหน้าด้วยตัวมอสซาเรลล่าชีสนะครับผม ชอบปริมาณมากน้อยเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบได้เลยนะครับ จากนั้นก็พยายามใช้ส้อมเนี่ยกดๆลงนะครับ ไม่ให้เวลาเราอบมาแล้วเนี่ยมันจะได้ล้นถาดนะครับ จากนั้นวันนี้ผมก็จะใช้เป็นตัวหม้อทอดไร้น้ำมันของ Ultima Cosa นะครับผม แบรนด์นี้เคยมีสปอนเซอร์นะครับผม <laughs> เราก็จะตั้งอุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาใช้เวลาสักประมาณ ห้า นาทีก็พอนะครับ เมื่อครบเวลาแล้วเราก็จะได้ผักโขมอบชีสหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับผม หลังจากนั้นเมื่อเรา อบได้ที่เสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบ อาให้มันมีชีสไหม้มากกว่านี้จะอบสักประมาณ เจ็ด นาทีหรือว่า สิบ นาทีก็ได้นะครับ จากนั้นผมก็จะโรยหน้าด้วยตัวออริกาโน่แห้งนะครับ แล้วก็ท็อปปิ้งด้วยตัวใบพาสเล่สดนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูผักโขมอบชีสนะครับ อาหารฝรั่งที่สามารถทำกินเองได้ง่ายๆที่บ้านนะครับ โดยหม้อทอดไร้น้ำมันใบเดียวก็ทำได้นะ ข้างในก็จะชีสเยิ้มๆประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ทำกินได้ง่ายๆนะครับ